สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูการตัด ปลีกล้วยหอมกันนะครับ มาดูวิธีการตัดกล้วยหอมนะนะ นี่ไว้นานไปหน่อยครับ ผมไม่แน่ใจว่าเสียหรือเปล่า นะครับต้องบิดออกหมดครับพวกนี้ หมดเลยครับ ให้หมดครับ อืมเอาให้หมด นะครับออกเสร็จแล้วก็ครับ อันนี้มีไม่กี่หวีครับไม่ได้ค่อยดูแลนี้ปล่อยธรรมชาติเลยครับ เนี่ยพวกนี้ออกให้หมดครับ คง ได้ไม่กี่หวีแค่นี้ นะฮะตัวนี้ฮะส่วนที่เกินครับ เราก็ตัดออกนะฮะตัดออกถึงตรงนี้ครับเนี่ยเอาไว้เหลือเพื่อจัดตรงนี้สักสองอัน เอาออกไปเลยได้ครับเนี่ยปิดออกไปเลยครับนะฮะ นี่ฮะออกไปครับ ตัดออกครับนี่ครับตรงนี้นะฮะเนี่ยครับนี้ ตัดออกครับเพื่อให้ไม่ให้น้ำเลี้ยงมาเลี้ยงปลีครับ ทำให้กล้วยไม่โตครับตัดออกตรงนี้ตัด ปั๊บก็ให้เรียบร้อยครับ นี่ฮะตัดกล้วย การตัดปลีกล้วยครับเรียบร้อย อันนี้เคยผมเพิ่งตกเครืออยู่สองเครือแล้ว ข้างบนนี้ก็มีครับ ก็พอมันก็ได้ครับแล้วตัดก็เก็บไว้ เด็ดให้เอาหมดครับ ได้ไม่มี นี่ครับเก็บไว้หมดครับ เรียบร้อยครับนะฮะ การตัดปลีกล้วยครับง่ายครับ หนึ่งหวีสองหวีสามหวีสี่หวีได้สี่หวีครับเครือนี้เดี๋ยวไปดูอีกเครือหนึ่ง อีกเครือนึงครับ เครือนี้ มีสองเครือสีเหมือนกัน เครือนี้อยู่ในน้ำ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า ช่วงฝนตก น้ำเยอะครับ ดูครับ น้ำเต็ม ห้าสิบห้าสิบครับ นี่ครับมันครับ เห็นไหมฮะตัดออกครับในช่วงนี้ครับ ตัดนะครับเนี่ย พับก็ให้ครับ เนี่ยฮะเหลือไว้หน่อยเดียวพอ ฮะ ส่วนด้านบนก็ ออกครับนี่ครับ ไม่ได้รกครับเห็นไหมฮะเรียบร้อย ฮะเดี๋ยวผมก็จะบิดไม่ถึงครับเดี๋ยวตกน้ำ นะฮะเดี๋ยวไปบิดเอาพวกนี้ออกครับนะฮะพวก เกสรเนี่ยออกครับเอาออกหมด นะฮะ ออกเลยครับเนี่ย อ่าฮะโอเคครับ โอเคครับคลิป การตัดปลีกล้วยขอจบแค่นี้ครับสวัสดีครับ